ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ อ๋อเออ
มีบ้าง
เอางี้ดีกว่าเป้ยคุยกันมานานแล้วคือเป้ยอ่ะเป็นคุณแม่ที่มีลูกสอง
ใช่
ออกกำลังก็ไม่ออก
ไม่ออกด้วย
แล้วเมื่อกี้หลุดมาละ
<chuckles> แล้วกินอีกต่างหาก
อย่าบอกว่าไม่ออกกำลังกายสิไปเดินตามลูกก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
มีตัวช่วย โอเคออกกำลังกายเดินตามลูกไปทำงานคือการออกกำลังกายของคุณเขา
เดินตามลูก ของเป้ยค่ะ
แต่เป้ยมีตัวช่วยและคนที่คิดค้นตัวช่วยเนี่ยเขามากับเราด้วย
เออ อ้าวเจ๋งเลย
คุณหน่อยปนันชิตาค่ะเชิญเลย
นี
เชิญค่
ค่ะบ้าน
่ส
ะ
สาม
วัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ซอ
ะ
คุณหน่อย
แซ่บม
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
าก แซ่บมาก
เชิญเลยค่ะ
โอ้ย
เอาละคือต้องบอกเลยว่าคุณหน่อยเนี่ยก็เป็นคุณแม่ลูกสาม
ค่ะ
ที่เมื่อก่อนก็โอ้โหบึบบับมาก
อืม
ตัวยิ่งใหญ่ตัวยิ่งใหญ่ค่ะเคยเห็นตอนเขา
บุบบับเลยเหรอ
ตัวยิ่งใหญ่
ตัวยิ่งใหญ่ไหม
เกือบ 70กิโล
ฮะ
นี่
จริงพี่เป้ยเกือบ70กิโลเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็55ประมาณนี้ค่ะ
นี่ไง
โอ้ยนี่ไงดูแลตัวเอง
คุณแม่ลูกสามคุณแม่ลูกสองแต่หุ่นยังดียังแบบเสียขนาดนี้อะตัวช่วยคืออะไรคะ
อ่ะ
ตัวช่วยของเราก็โกโก้
นี่
กาแฟ
กาแฟค่ะ
เอสชัว
เอชัวมีทั้งเอชัว
ค่ะ
อืม
โกโก้และเอชัวกาแฟ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทำไมมันถึงช่วยเราได้อะคะ
คือตัวเนี้ยมันก็จะมีส้มสายพันธุ์ซัตสึมะไปลดไขมันในช่องท้องโดยตรง
ค่ะ อือฮึ
อืม
แล้วก็มีสารสกัดต่างๆที่ช่วยให้กับคนที่ไม่ออกกำลังกาย
อุ๊ย
อย่างเรา
อุ๊ย
เหมาะมาก
ได้เผาผลาญบ้าง
อุ๊ย
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมีผลการวิจัยด้วยของส้มซัตสึมะใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
ผลการวิจัยเขาว่ายังไง
มันไม่ออกกำลังกายเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราทานต่อเนื่องประมาณ30วันเนี่ยก็จะช่วยลดไขมันในช่องท้องได้แบบกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เขามีงานวิจัยมี
ค่ะ
paper ออกมาเลย
เห็นเขาว่าไขมันที่มันไปอยู่ในส่วนของท้องน้อยหรือว่าต้นแขนของเราคุณผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
มันจะไปสะสมที่ตับทำให้ไขมันพอกตับใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้สารสกัดตัวนี้มันจะช่วยเข้าไปเหมือนไป
ใช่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 ถูกค่ะ
burn ไปละลายไขมันตัวนี้มันเลยทำให้หน้าท้องยุบหุ่นเขาก็เลยเสียได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ กางเกง
สังเกต
มันเลิศ
หลวมหมดแล้ว
คือสังเกตเวลาของเป้ยมันจะมีผอมแบบไม่ firm กับผอมที่ firm ขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหลังๆเนี้ยก็จะเห็นได้ชัดว่าจะมีแบบเหมือนมีกล้ามนงกล้ามท้องมาอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็งง
อืม
อืม
เหมือนกัน
มันก็กระชับมันทำให้
ค่ะ
อืม
กระชับขึ้นแหละจริงอย่างบางทีตัวเล็กแต่ว่ามันนิ่มๆอะ
ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็ช่วยได้
มันจะมีเขาเรียกอะไรนะ skinny fat
อืมเป็นแบบ
skinny fat อะที่มันจะตัวเหลวใช่ไหม
นิ่มๆ ค่ะอันนี้ก็คือทานแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวรูปร่างกระชับมากขึ้นโดยที่
กระชับขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องออกกำลังกาย
แต่ออกก็ด
ไป
คือจริงๆออกดี
ออกก็ดี
ี
กว่า
ออกก็จะช่วย
ออกก็ดี
ออกดีกว่า
ทำให้เร็วขึ้น
ออกดีกว่าแต่ว่า
แต่ ถ้าไม่ชอบออกก็มีตัวช่วยเพราะมี
ก็ช่วยได้
L-carnitine ด้วยใช่ไหมคะช่วยในเรื่องการ burn
ใช่ค่ะ มีหลายสารสกัดหลายตัวเลยค่ะที่อยู่ในนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราปล่อยสินค้าไปเดือนหนึ่งเนาะ
อือหือ
อืม
เดือนหนึ่งลูกค้ารีวิวกลับมาว่าเห็นผลจริงๆค่ะกางเกงหลวม
อืม
หน้าท้องลดลงอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องทานวันละกี่ซองคะ
ส่วนมากก็พี่ยากี่ซองคะ
จริงๆก็เช้ากลางวันเย็นน่ะได้เลยอ่ะเพ
ครับ
ก็ได้
ราะมัน
ได้
ใช่มัน
เรื่อย
เรื่อยๆค่ะ
คุมหิวอิ่มนาน
ๆอ่า
ด้วยแล้วก็ช่วย burn ด้วยเบนก็สั่งเราใช่ไหม
อืม โอ้ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
พี่เพชร
เบน
พูดแล้วอายเลยอ่ะ
ตอนเป้ยเดินเข้ามาเบนบอกเบนไม่สั่งแล้วนะเอาอะไรอย่างเงี้ย
คือรอว่าเมื่อไหร่มันจะออกอ่ะ
ไม่แล้วหลาย
<laughs> ออกวันแรกฉันสั่งจ้ะ
คนก็คือบ่นว่าแบบสั่งแล้วไม่มีของ
จริง
ใช่ยัง
เออ
ทำไมถึงไม่มีของคะคุณป
ยังไงคะ
เรา
นันชิตา
1 เดือนที่เราปล่อยสินค้ากันไป300,000 กล่องแล้วนะคะแล้วจะผลิตทันยังไงก่อน
โอ้โห เชื่อเพราะว่าคนรอเพราะว่าบอกกาแฟเป้ยทุกคนก็จะเฝ้ารอว่าเธอทำไมเธอตัวจิ๋วลงอีกแล้วก่อนหน้านี้คืออย่างที่พูดก็คือมันก็ผอมแหละแต่ว่ามันยังไม่
ใช่
firm คือเราก็รอดูตายเมื่อไหร่กาแฟเธอออกฉันจะสอย
อืม
ลูกค้าตามลูกค้าตามบางคนคือตัวแทนโดนแจ้งความก็มีนึกว่าเป็นร้านมิจฉาชีพ
เพราะว่าของไม่ม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าของไม่ส่งสักที
า
ออกของผลิตไม่ทัน
ใช่ค่ะ
ใช่จำนวนปริมาณ
ขายดีมาก
ใช่ค่ะ
คนที่อยากที่จะสั่งอยากที่จะลองอยากที่จะกินแล้วคนที่กินแล้วก็ซื้อ
ค่ะ
ซื้อซ้ำ
ซ้ำ
ตอนนี้คือคนที่แบบว่าทานแล้วกลับมาซื้อซ้ำ
เออ
เป้ยทานวันละกี่ซอง
เพราะส่วนใหญ่เพราะมันได้ผล คือตอนแรกอะเป้ยโดนคุณหน่อยหลอกคุณหน่อยบอกว่าให้เป้ยอะลอง
ดูหน่อยหลอก
ทานแบบว่าวันละกี่ซองนะคุณหน่อยที่เคยคุยกัน
วันละ สองซอง
สองซองตอนนั้นนะคะแล้วปรากฏว่าน้ำหนักของเป้ยมันลงแบบอย่างที่เป้ยบอกอะค่ะพอสามีทักปุ๊บเป้ยก็จะเริ่มเอ้ยคุณหน่อยเป้ยขออนุญาตทานวันละซองแล้วกันนะ
อืม
ที่เป้ยบอกวัน
เพราะว่า
อ๋อเพราะมัน
ไม่งั้น
ละซอง
ลงเยอะเกินใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะผอมเกินสำหรับเป้ยเพราะเป้ยเป็นคนที่ลักษณะหน้าตาโครงร่างถ้าเกิดผอมเกินจะดูแก่อะค่ะ
ค่ะ
เป้ยก็เอาประมาณนี้แหละเอาเท่านี้กำลังดีสำหรับเรา
วิเราอยากเป็นอย่างเขาบ้างจังเลยอ่ะ
เนาะแป๊บหนึ่งก็ลงแล้วเนาะใช่
ใช่
ก็
ไหม
โอ้
คือเอาจริงๆแค่ซองหนึ่งของเป้ยเป้ยทานตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็คือเป้ยก็คุมหิวไปถึงบ่ายสองแล้วนะ
ก็แสดงว่ามันเหมือนเป็นการ
ไม่รู้
IF ไปในตัวไหมคือเหมือนกิน
ก็ถูกก็ใช
อิ่มจริง จริงพี่ย่ากินคุมได้กี่ชั่วโมงคะสำหรับตัวพี่
่
คือเอาจริงๆนะคือพี่อะกินเพราะความแบบ
ย่า
เหมือนเป็นคนติดรสอะใช่อยากของ
อยากของหวาน
อ่า
หวานถ้าเราไม่กินอะเราจะไป
อืม
อืม
กินจุ๊บกินจิ๊บแบบของหวานตัวอื่นพี่ก็เลยแบบกินเช้ากลางวันเย็นในบางวันแต่บางวันก็
เข้าใจ อืม อืมค่ะ
ถ้าเกิดงานยุ่งๆก็จะหนึ่งหรือสอง
ค่ะ
อืม
แต่หลักๆก็จะสาม
ก็พี่ย่าคิดดูยังไงตื่นเช้ามาธรรมชาติคนกาแฟต้องหนึ่ง
กาแฟอ่า
เอา
อ่าใช
ใช่
ตอ่นบ่ายง่วงอีกแกต้องหนึ่งอย่าง
อืม
อ่า
อืม
น้อยก็ต้องสองแหละ
ใช่ค่ะ
อ่า
บางคนก่อนนอนด้วยจ้ะ
อือหือ
บางคนกินกาแฟหลับนะหนูเนี่ยเป็นคนที่กินกาแฟ
อ่ะเป้ยก็หลับเป้ย
หลับ
หลับ
ก็หลับเป้ยก็หลับ
หรือไม่ก็โกโก้กลางคืนหลับ
อ่า
ใช
อย่างเงี้ย
ฮะ
่
ใช่ค่ะ
บาง2 ถึง 3ได้คือยังไงทุกวันนะต้องกินแต่แทนที่เราจะไปเจอกาแฟหรือว่าอะไรที่มันเป็นน้ำตาลจริงๆ
ใช
ใช
หวานๆ
่
่
แก้วหนึ่ง300แคลพ่อคุณ
ใช่
ใช
ถูก
ใช่
กินเข้าไป่
ต้องค่ะอันเนี้ยซองหนึ่งคือ60แคล
อืม 60แคล
ใช่ค่ะ
ดูดิ
เท่านั้น
คุมหิวอิ่มนานอีกอย่างพี่อะตอนเช้าจะกาแฟก่อนกลางวันน่ะจะเป็นโกโก้
อืม อ่า
ตกเย็นบางทีก็แล้วแต่กาแฟหรือโกโก้สลับกันไป
อ่า
ค่ะ
อย่างเวลาที่เป้ยไปกองถ่ายเนี่ยก็ชงไปเลยจากที่บ้านใส่สองซองสามซองมันจะได้เข้มข้นเพราะมันมีน้ำแข็งด้วยไงคะ
อือหือ ค่ะ
ก็ถือไปกอง
อืม
จิบไปเลย
ถ่ายเลยก็สบายพก
อืม
เออเนาะจิบไปทั้งวันเนาะ
จิบระหว่างวันไปเรื่อยๆอ่ะฮะ
อิ่มจริงค่ะอิ่มจริง
เออ
อืม
อิ่มอิ่มจนต้องแบบ
รู้สึกทำให้เราแบบไม่อยากกินจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างอื่นนะคะอืม
ใช่เพราะจริงๆเวลาคนเราอ้วนอ่ะบางทีมันเกี่ยวกับขนมเนาะ
เออ
ใช
ใช่ใช่ใช่
จริง
ที่เราแบบ
่
เราไม่ได้หยุดปาก
โหยอ่ะโหยของหวาน
อืม
เราไปแบบ
ใช่
ได้รับน้ำตาลได้รับโซเดียมมันก็ยิ่งทำให้เราอยากไงคะแต่อัน
ค่ะ
อืม
นี้น้ำตาลเราก็จากหญ้าหวาน
อ่าฮะ
อืมคือทุก
อืม
ทั้งคู่เลย
อย่างก็คัดมาแล้วแหละ
นั่นแหละแล้วราคา โปรโมชั่นเป็นยังไง คือไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลขนาดนี้ราคาแพงไหมก่อน
ค่ะ แพงไหม
ตกตอนนี้มีโปรโมชั่น1เดือนนะคะ850บาท3กล่อง850บาทเท่านั้น
คือทานได้1เดือน
ใช่ค่ะเซ็ต1เดือน
อืม
850
ใช่ค่ะ
ต้องติดต่อที่ไหนยังไงคะ
ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะหรือไม่ก็ add ไลน์ไปที่ @p59th ค่ะ
ค่ะซึ่งปกตินี่ราคาอยู่ที่ 1,170 บาท
อืม
มี2รสชาติด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโกโก้กับกาแฟ
ค่ะเราสามารถจะบอกได้ไหมว่าเราอยากได้ผสมกันหรือเราอยากได้เฉพาะกาแฟหรือโกโก้หรือว่า
อืม มันจะเป็นเซตค่ะโกโก้ก็คือโกโก้กาแฟก็กาแฟค่ะราคานี้
ทางที่ดีซื้อ2เซตค่ะเพราะว่าจะได้ลองทั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่
สอง
ใช
เพราะ
อย่าง
่
ว่าอร่อยโกโก้ก็นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ
จริงๆเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
อยาก
เป็นโกโก้
โกโก้คือดีมากนะ
ให้ลองอือฮึ
อร่อยมาก
ตัวโกโก้
อุ๊ยต้องลองยังไม่
ใช่ค่ะ
คือ
ได้ลอง
ใช่ตัวโกโก้อ่ะ
พี่เบนลองอะไรกาแฟเหรอคะ
พี่ย่าเคยกินกาแฟผสมโกโก้หรือยัง
ดี ยัง
เป็นมอคค่า
อร่อยมาก
จริงเหรอ
นั่นได้
เป็นมอค
อ๋อ
อีกจ้ะ
ค่า
ไม่ทำแบบที่กองถ่าย
แม่คุณเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะจัดเลยค่ะ
กาแฟผสมโกโก
แล้ว
้
ร้อนกับเย็นอันไหนอร่อยกว่ากัน
จริงๆอ่ะเป้ยชอบทานเย็น
อ่าแล้วแต่คนชอบ
เป้ยชอบทานเย็นอืม
ค่ะ เนาะถ้าใครชอบร้อนก็ทานร้อนแต่แนะนำ
เพราะถ้าเกิดทาน
แต่ตอนเช้าอะเราตื่นมาเราก็ต้องทานร้อนอยู่แล้วป่ะแต่พอ
ว่าถ้าใคร
เออ
ระหว่างวันอะเป้ยก็พกไปละเป็นแบบเย็น
แต่ถ้าทานเย็นน่ะแนะนำว่า2ซองมันจะได้เข้ม
อืม
เข้มข้น
ข้นนะเพราะมันมีน้ำแข็ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้สุด
อืม
เดี๋ยวจะต้องไปลองแล้ว
ๆลอง
ต้องลองนะ
ผสม
แต่เห็นผลจริงค่ะลูกค้าปล่อยไปลูกค้า
ต้องลองนะ
เดี๋ยว
แบบ
คุณหน่อย
รีวิวแบบ
ถ้าไม่เห็นผลไปไม่กล้าทำไม่เห็นผลไปไม่
เออลูกค้า
เออ
กล้าทำ
ใช่เพราะเขาทดลองก่อนนาน
ใช
ค่ะ
หลายเดือน
่
นานค่ะนานหลายเดือนค่ะ
กว่าที่จะออก
ใช่ค่ะ
พอเห็นตอนที่เป้ยทำมันก็เห็นตอนที่ทดลองอ่ะเห็นอยู่นะไอ้ซองที่ยังไม่มีสกรีนอ่ะ
โอ้เราลองกันแบบ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กินทุกวัน
ซองที่ไม่มีสกรีน
เป้ยคือแบบภูมิใจนำเสนอมากอ่ะ
กินทุกวัน ค่ะ
เราบอกโปรอีกรอบหนึ่งดีกว่าโปร
อืม
ค่ะก็ปกตินะคะ3กล่องราคา1,170บาทนะคะ
ตอนนี้ ค่ะ
วันนี้นะคะไซส์3กล่องนะคะเหลือแค่850บาทเท่านั้นทานได้1เดือนค่ะ
ค่ะใครอยากจะลองกาแฟก็สั่งกาแฟใครอยากลองโกโก้ก็สั่งโกโก้แต่
อืม ค่ะ อ่า
แต่แนะนำ 2
เป้ยบอกว่า
แต่
อย่างเ
ผสมกัน
เป้ยบอกว่าให้ผสมกันอร่อยมาก
ลย ผสมกัน มันจะเป็นมอคค่าค่ะ
เอ
อร่อยมาก
เลิศ
ออัน
อร่อย
อุ้ยตายแล้
นี้ลอง
มาก
วจะต้องไปลองค่ะ
นะคะที่ LINE แอดนะคะ P59TH นะคะหรือว่าที่ Facebook ปนัญชิตาไทยแลนด์นะคะหรือว่าสแกน
ใช่ค่ะ
QR code หน้าจอได้เลย3กล่อง850บาทจากปกติ 1,170 บาทนะคะจากกาแฟหรือโกโก้ก็ได้แต่จริงๆซื้อ2ค่ะเชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อสอง
จัดไป
ส่งไป
เลย
2
เพราะว่า
เลย
เลย
อืม
บางทีกินกาแฟก่อนนอนบางคนไม่หลับไงคะก็กินโกโก้แทน
อืม
ใช่เออโกโก้
แต่เอาจริงหน่อยเคยกินโกโก้แล้วก็ไม่หลับเหมือนกัน
เพราะมันมี
มี L-Carnitine
อ๋
L-carnitine ช่วย burn
ไม่หลับเหมือนกัน
อ
ก็จริงแล้วแต่คนเนาะ
ช่วย burn
ใช่ค่ะ
ไม่น่าล่ะ
อันนี้แล้วแต่คน
แม่สามีไปกินแล้วทำไมลูกแม่รู้สึกร้อนมาก เออแม่
มี L-Carnitine
นี่จริงๆนะเคล็ดลับอะไรอีกอย่างรู้เปล่าสำหรับคนออกกำลังกายกินก่อนออกกำลัง
ค่ะ
โอ้ใช่
กายเหงื่อดีม
อุ้ย
เออนี่ไงสา
โอ
าก
ยออกกำลัง้กาย
มัน burn ดีมากแล้วก็มันจะไม่หิวอะไม่จุกจิก
นี่ไง
อ่ะใช่อันนี้ใช่
จริงๆนะคะ
มีเคล็ดลับด้วยจ้ะย้ำโปรอีกหนึ่งรอบค่ะ
ต้องยอม
คุณออยจัดเลยค่ะ
มามีมาโยละมามี
โอเค3กล่องนะคะ850 บาทนะคะมีทั้งโกโก้และกาแฟนะคะใครชอบกาแฟก็สั่งกาแฟใครชอบโกโก้ก็สั่งโกโก้แต่ให้ดีสั่ง2ชุดเลย
ค่ะ อืม
เอามาผสมกันนะคะอย่างที่คุณเป้ยบอกนะ
อืม
ไปตามอ่านรีวิวเลยเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราปล่อยไป
คะ
300,000 กล่องรีวิวแน่นมาก
รีวิวเยอะมากแบบ
เชื่อ เชื่อ
รีวิวเยอะมากแบบ
โอ้เห็นแล้วก็ปลื้มปริ่มแบบ
เนาะ
ดีใจมาก
ปลื้ม
บอกเขาสิคะว่ายังค้างของลูกค้ายังส่งไม่ครบเลย
จริงๆ ใช่แต่คุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าใครที่สั่งแล้วยังไม่ได้ของ
ไม่ได้โกง
ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะบางคนสั่งไปจากตัวแทนแล้วของไม่มาถึงมือเข้าใจว่ามิจฉาชีพต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าทางโรงงานผลิตไม่ทันถูก
รอแป๊บ รอแป๊บ
ไม่ทันจริงๆค่ะไม่ทันจริงๆสั่ง
ต้องไหมคะ สั่งได้ทางไหนอีกนิดนึงอีกทีนึงเร็ว
ได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะหรือติดต่อ LINE @p59th ได้เลยค่ะ
ค่ะหรือว่า Facebook นะคะปนัญชิตาไทยแลนด์หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ850 บาทได้3กล่อง
อืม
ลองไปเลยทั้ง2อย่างติดใจแน่นอน
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
เนาะ
เพราะว่าอาทิตย์แรกเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเราเบานะกางเกงหลวมนะ
อืม
ใครอยากที่จะลดหน้าท้องพุงหมาน้อย
พุงหมาน้อย
จัดไปเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหน่อยปนัญชิตามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่เป้
ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่
ยยังอยู่กับเรา
ะ
เบน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป้ยอ่ะหุ่นแซ่บขนาดนี้ลูกคนที่3จะมาหรือเปล่า
อุ๊ย
อุ้ย
พักกันแป๊บนึงนะคะ
ดูรายการคุยแซ่บShowเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ